สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ เจอแล้วครับเพื่อนๆนี่นะของของรถเล็กนะครับ ไอใบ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 เกรดนี่นะครับนี่นะครับ โอ้นี่หาหามานานแล้วครับเนี่ย แต่ว่าอันนี้ไม่มีการทำงานนะครับ เป็นของตาที่จะเอามาซ่อมนะครับรู้สึกว่า
ดำอ่ะ
ตรงไหนมันจะหักเนี่ย แต่ตรงไหนมันหักตา นี่นะครับโอ้นี่อย่างเบาเลยนะครับเนี่ย เป็น
โอ้ยสามรถอยู่ตลอดเลยแล้วมั้งอ่ะโอ้ย
เป็นเพลาอันนี้นะครับเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นเพลารถกระบะนะครับ อันนี้ก็ประมาณสองเมตรนะครับเนี่ย น่าน่าจะสองเมตรนะครับ โอ้ดูตายกคนเดียวเบาๆเลยนะครับเนี่ย ไหนตรงไหนมันหักตา ตรงไหนมันหักอะ
อ๋อโน่นโน่นโน่น
โอ้เนี่ย โอ้นี่ครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ยชุดนี้หักนะครับเนี่ย
เชื่อม
ซื้อมาจากหมื่นตาบอกได้ไหมเนี่ย
ฮะ
อันเนี้ย ใบใบเกรดซื้อมากี่หมื่นนะ
ไหนอ่ะ อ๋อ ผลิตเอง
ฮะ เดี๋ยวผมจะถามตาให้นะว่าซื้อมาหรือว่าทำมาเองครับเนี่ย ดูรถหน่อยโอ้อย่างกิ๊กเลยครับเนี่ยออกมาได้กี่เดือนแล้วตาเนี่ย
โอ้สองเดือนแล้ว
โอ้ได้สองเดือน โอ้โหอย่างกิ๊กเลยครับเนี่ย เป็นอีสกินะครับ อันนี้ล่ะทำเองหรือว่าซื้อมาเนี่ย ทำเอง หมดไปกี่หมื่น
โอ้โห
จำได้ไหม
เกือบสามหมื่นเนี่ย
โอ้เกือบเกือบสามหมื่นนะครับโอ้อันนี้ตาต่อเองเลยนะครับเนี่ย จ้างช่างเขาต่อนะประมาณสามหมื่นนะครับ
นี่ต้องใช้
เนี่ยสนใจรถนะครับเนี่ย โอ้อย่างกิ๊กเลยครับ
แค่นี้แหละ
เป็นอิซากิ เอ็น จี ห้าสี่ศูนย์นะครับเนี่ย กี่แรงมาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับ
โอ้ย
โอ้แต่ว่าสภาพรถเนี่ยโอ้โหยังยังใหม่กิ๊กเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าการทำงาน <laughs> เดี๋ยวผมจะหาถ่ายให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าตาไปไปลากตรงไหนบ้างนะครับเพราะรถเล็กนี่หายากมากเลยครับ ส่วนมากจะเจอแต่รถใหญ่นะครับ เจอนี้มาก็เรียบร้อยเข้าซะแล้วครับ คอหักเลยนะครับ
เนี่ย มีการหักถึง
<laughs> คอมันเล็กก็ตา เออแต่ว่าปกติผมก็ว่ามันไม่น่าจะหักง่ายนะเพราะว่ามัน โอ้โห
นี่ รถมันแรงอ่ะ
ขับรถมันแรงด้วยรถใหม่ด้วย <laughs> แล้วเวลาลากดินตัวนี้ต้อง
คันคันนั้นเนี่ย
น้ำหนักเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไปเอากะทิเรื่องให้
เนี่ย
คันนึงอ่ะคันนี้ คุณไม่ได้ของใหม่คันนี้ไง
โอ
เป็น้ยังไงกันเนี่ยผมไม่ดีอ่ะก็เท่ากัน
ดูดิ
แต่จะเล่นของใหม่
อ่ะดับแล้ว
เปลี่ยนได้แต่รถนะเมียเปลี่ยนไม่ได้นะหัวแตกเลยนะ
<laughs> จะเปลี่ยนเมียแล้วเหรอตา
เมียเปลี่ยนไม่ได้รถจะเปลี่ยนได้ แต่เปลี่ยนเมียแล้วเป็นเรื่องเลยละ
เผารถกระบะนะครับเนี่ย โอ้นี่ครับ อันนี้ก็
โอ้หลายช่างเหลือเกิน
ประมาณหน้าสี่นะครับตอนนี้เหล็ก
แต่มันปราบได้ดีจังเลย
เป็นเหล็ก อ๋อเป็นเหล็กสองท่อนนะครับเนี่ย
เราขับเราใจเย็นทำเราเองนะโหทำอย่างเงียบเลย
ครับ เป็นเหล็กสองท่อนประกบกันนะครับในหน้าสี่นะครับ
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้หรอก
ดู ดูได้เลยดูได้เลยนะครับถ้าใครจะทำนะครับเนี่ย แล้วก็ใบ ใบเกตตัวนี้สองเม็ดนะครับ
ใช่ด้วย
เนี่ยแล้วก็เชื่อมตัวนี้หน่อยนะ เนี่ยเพื่อจะได้
เปลี่ยนไปเอาอ่ะ
อุ้มดินได้เยอะๆนะครับ
เออเนี่ยไปเอาอ่ะ
นี่ครับ
แกเลย
ตัวใบเกตก็ เสริม โหเสริมครับเนี่ย นี่นะครับเสริมตัวนี้เอานะเนี่ย ปกติใบเกตก็แค่นิดเดียวเองนะครับเนี่ย โอ้ใบเกตก็น่าจะสร้างเองครับเนี่ย เนี่ยก็ใช้เหล็ก เหล็กแผ่นครับเนี่ย
ข้าวอ่ะเห็นว่าเกรด
โอ้สร้างขึ้นเองก็ได้ครับเนี่ย
แล้ว แล้วเกรดเป็นคนใจเย็นเนี่ยที่หมายวางคนไปหน่อยเดียว
เนี่ย แล้วก็คอนะครับ
โอ้ยนั่นแหละโอ้ยแต่อย่างเราแล้วเสร็จงาน
นี่ครับคอ
มันเอาอย่างนี้
โอ้แจ่มครับแบบนี้แจ่มครับใช้ได้ครับ
ทำอย่างนี้นะ
นี่นะครับสลัก เลือกเอาเลยครับว่าจะใช้ระดับไหนระดับไหนครับเนี่ย สองฝั่งเลยนะครับ
เมื่อวาน เมื่อวานนี่พูดเข้าไว้เมื่อวานเมื่อวานก่อนเข้าไปสองวัน กลับมา สองวัน ไปเยอะแค่
มีซ่อมรถไถด้วยนะครับเนี่ย
เมื่อวานเนี่ย ขนาดถึงบ้านผมเลยอ่ะ ถอยหลัง
ทำอะไรพี่นะ
เปลี่ยนเปลี่ยนซิม
สูบปะ
เปลี่ยนซิมปั๊มปั๊มน้ำ
อ๋อปั๊มน้ำ
เดี๋ยวรถรถรถขนาดเนี้ยมีพอดีทั้งนั้นเลยอ่ะ มันแคบแล้วเนี่ย
ตาตีบ่าวาวแล้ว
อืม เรียนไปวิ่งยากมันต้องมาทำเนี่ยของเราไปวิ่งยาก
โอ้ตาเก่งมากเลยครับ <laughs> ตีบ่าวาโอ้รับซ่อมทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยปั๊มน้ำรถไถครับ <laughs> ใครอยู่แถวๆนี้ก็มาได้นะครับเนี่ย โอ้มีรับจ้างพ่นปุ๋ยด้วยมั้งครับเนี่ย เนี่ยระบบ พ่นปุ๋ยด้วยโดรนเลยนะครับเนี่ยระบบโดรนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะจ้างไปฉีดบ้างครับเดี๋ยว <laughs>
ตัวนี้โหลดดีกว่าตัวอื่นพัง
โอ้เชื่อมมาเลย
ของน้องชายได้สี่เจ็ดอะ ตอนขุดมันก็
ทำงานรับจ้างชั่วโมงละ
โอ้สามครั้งแล้วก็
ห้าร้อยนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะ โอ้ถือว่าคุ้มคุ้มมากๆเลยนะครับห้าร้อยเนี่ย แต่ว่าลากลากตัวนี้ประสิทธิภาพดีอยู่แล้วครับ แต่แถว แถวเขต ภาคกลางนี่นะครับมีมีเทียบไอ้แทบเกือบจะทุกบ้านเลยนะครับ ไม่เหมือนกับตัวตัวดันหน้านี่นะครับ แต่ว่าตัวดันหน้านี่ก็ดีอย่างคือว่าเวลาเราเข้าซอกนะครับ ตามคันนานะครับเนี่ยตัวตัวดันหน้านี่จะจะเข้าได้ดีนะครับ ก็มี ข้อดีข้อเสียต่างกันแล้วครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าดันหน้าแบบนี้ดินเนี่ยมัน มันจะไหลออกข้างๆนะครับสองฝั่งเลยนะครับเนี่ย ต่างจากตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าเรา ตั้งเฉียงมานิดนึงนะครับเนี่ย เฉียงมานิดนึงนะครับแล้วก็ดินเนี่ยมันมันจะเอียงมาแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วเราก็ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยครับโอ้แบบนี้เจ๋งครับ ใช้ได้ครับแบบนี้ครับทำเองก็ได้ครับเนี่ยไม่ยากนะครับ เหล็กหน้าสี่ หนึ่ง สอง สามสี่ ประมาณสี่เมตรนะครับแล้วก็ต่อคอเอาแบบนี้นะครับเนี่ย รู้สึกว่าเหล็กเหล็กแบบนี้รู้สึกว่าจะเส้นละประมาณพัน พันกว่าบาทนะผมเคยเอามาทำซารี่อยู่นะครับแต่ว่าผมใช้แค่เส้นเดียวนะครับ อันนี้น่าจะประมาณพันห้านะครับเส้นหนึ่ง
เอาก็บอกก็ถามแล้วว่าย้าย
ทำนี่
ย้ายตัวนี้ไปแล้วเนี่ย
ย้ายไปไหน
เลาะเลาะเลาะ
เราคือว่าตั้งใหม่อะ
บางใหม่อันอันเอาเอาเขาเนี่ย ไอ้ ออกไปน้อยเดียว
นี่ครับ
เอาน้ำไปไหน
ตาสั่งเอาเองเลย
หน่อยเดียวเองนี่เราก็เนี่ย
นี่ไง
เออ หลุดรอยเชื่อม
อ๋อ
กับที่เป็น ทางดำทำไป ดำเนี่ย
ชามเชื่อมมาอยู่ป่ะ
เฮ้ยมันมันสั้นไงมันสั้น
อ๋อ
สั้น มันก็ย้ายใหม่
โอ้ ลอยลอยเชื่อมมาแล้วนะครับนะ
ย้ายย้ายใหม่ ล่นล่นให้มัน มันนั่น เขาก็จะได้ยืด
โอเคนะครับผม
ถ้าถ้าจะเอาอันนี้ไว้ที่เดิม
วิดีโอชุดนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ใครอยากเอาล่นยาว